มาขมกัน ต้องขม
ยำลาบยำลาบ
ครับ เกลือ
ใส่อย่างห้องนะ
นี่นี่นี่มามา
เออ
นี่เกลือ
ผมคิด เดี๋ยว
ไปเลยลูก
ออกมาหน่อย
ไอ้ยา ถุงเซล เอาอย่างเนี่ย
ไม่บ้าง
อยู่อยู่เลย ปอดลูกปอด ปอด
กูเลยนะ
นี่ยำแล้วครับ ไทยโอ้อะ
ลงยูทูบ
ลาบเมืองเหนือ ลาบเมืองเหนือ เดี๋ยว
พอหน้าพักผ่อน
ลาบเมืองเหนือครับ รสเด็ด
นี่อย่างนี้อย่าง
เลือด
ที่ยาที่ไหนเจ้า
นะครับ
ชี้ยาที่ไหนเจ้า
ทางซ้ายครับ
เมื่อวาน
แต่ว่าแต่ว่าของไอ้ตึง
นี่โทรให้
เข้มข้น
ลงโทรหามาเนี่ย
ครับ
ที่ไหนผมโห
เลือด ก็ความหวานเนาะ
ก็ความหวานความเหนียว นี่
เออนี่
น้ำเพี้ยขม
เพี้ย
เพี้ยขม เดี๋ยว ปครัวกินเหล้าก่อน
นี่เติมมันเติมมัน
อืม
ขาดไปได้เลยนะ ช่างภาพ อัน
นี่อันนี้คนไทย
เขาซับเข้ามา
ลงมา
เนาะ
เออโหลต่อยอะไร บ้านลงเนี่ยเขาหลาบกินเนี่ยเนี่ย เนี่ย
น้องเอาหอมป่ะ
อ๋อเดี๋ยวนาเดียถึงอัน แนนเขาจะไปเด้อไปเหรอ อ๋อเออเดียนี่จะปิ้งถูกกว่าเขาหลาบปิ้งเนี่ย แล้วเอาไก่มานึ่งเนี่ยเบิดมาตัวหาเนอะเอาไก่นึ่งเนี่ยสองตัวสามตัวน่ะ เออเออเออเบิดมาตัวหาเนอะฮะต่อยทอดเนอะ นึ่งไก่นะเนอะเออ
ไก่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 คนนั้นน่ะ
ธุรกิจธุรกิจรับตัวแล้วกัน
ไป
ควายกับควายที่มันนั่นนะ
ห้องปะครัวกำลังทำนี่
นี่นี่
คนไหนตับ
ตับควายอ่ะ หัวกะ
เดี๋ยว
ควายนี่เหรอ
ใส่เลย ว้าตับ
อย่ายุไปใส่ยุไปใส่ซ่าหน่อย
ละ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  ยังในยังเพลงกันปะ
โอเค
ไล่ไปไล่มาในโลกซอยเลยวิ่งมาหมาของกรอบกรอบเลย มามากินเดินกันนี่เป็นไรกันนี่กะ
จัดไงจัดครับจัดพักจัดอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเข้าฟังมาเดี๋ยวหมาหยอกเลย จัดพักจัดอย่างอย่างดีกะ
เดี๋ยว
เผ็ดหน่อย
โปกกาวแบ็กกาวหน่อย
เผ็ด
เดี๋ยว
น้ำปลาเขาไหนฮะ
ต้องเพชรเนอะ
นี่มาเผ็ด
พ่อครัวต้องเอาเพชรเนอะ
เผ็ดครับพ่อพ่อผมเมียผมกินมาเผ็ดครับเดี๋ยวขอน้ำเผ็ดแห้งเดียว
มันต้องเผ็ด
เดี๋ยวเนี่ยมันเอาป่านั้นมาที่หลังเนี่ย
เออไม่ไหนเนี่ยทานแยกแยกแยกรู้
ไปเหรอ
ต้มแยกบอกคนแยกบอกมือคนแรกบอกมา
มันแบ่งน้ำน้ำต้ม
เดี๋ยวรอรอช่องดังกันให้หมูมา
เดี๋ยว
สาธิตเลย
เดี๋ยวชิมครับ
ได้
จางป่า
อันนี้อันนี้เพื่อนๆอยู่เนาะ อันนี้บัตรแซบแล้วเนาะ
แซ่บต้องใส่หน่อย พริกหน่อยอ่ะจางลงไป
นะ
พริกจางลงไปใส่ช้อนเดียวเดี๋ยว
แต่คนเท่า
ชอบกินนะอ๋อพอก่อน
เยอะแดงบนลึง
นี่หมูคุมครับใส่หน่อย
เพียเพีย เพียบะแม่นดี
นี่ใส่ สูตรนะ
เดี๋ยวไปเอาหัวเจือให้ปอกคอ
ผมมาปอเอาตะป่าใส่หาว่ะหาข้าเหงา หาต้องมาเก็บ เก็บ ของไปว่ากินได้แล้วแล้วมาของกินแต่เน่านะ
อ่ะลองชิม
ชิมมาลอง
มา เด้ง เรา
อืม
มันบอกเราเผ็ด
ปอกคอชิมแล้ว
เดี๋ยวนี้เอาเอานี่
เดี๋ยวแทงคนเดียว
เท่งในถ้วยเอา
มันบอกให้ ผมเดี๋ยวแทงเดียวก็คนเท่าไม่ยิงผมมากเผ็ด
ต้องเป็นต้องผมถ้าข้าวนี่เอาของในถ้วยเอา
ใครเออใส่ของป้อมไก่ของ
อย่างนั้น
ก็เดี๋ยวแทงคนเดียวเนาะเดี๋ยวปรุงให้มันพิเศษ
ที่ใส่น้ำปลาแล้วอยาก
เออเดี๋ยวแทงในถ้วย
เออ
แทงพริกแทงดี
คือคนเท่ากัน
เออเอาเอา
ตักไป ตักไปเกิ่งแล้วเดี๋ยวไปศูนย์
เอาตักเอาไปเกิ่งเลยอ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาศูนย์ไม่
เออเดี๋ยวเอาเผ็ดเผ็ด
เกิ่ง
ลงใส่นี่เหรอ นี่นี่
รถใส่
เออแบบซ่า
นี่ชุ่นนะ
เออเมียแซ่มันมันใส่
เออใส่ดีนะตึงหูฮะตึงมากโหเดี๋ยวแทงคนเดียวน่ะ มานี่ตักใส่นี่เนาะแบ่งนี่เนาะ
เลยเลย
แบ่งใส่นี่แบ่งนี่เหรอ แบ่งนี่บ่ เดี๋ยวปรุงใหม่เนี่ยเอาเผ็ดเผ็ด
เรามาครบรถเรา
นี่นี่แบบ
ไก่ทุกอ่ะ
ชูละ
เขาปล่อยก็
เอาหม้อ
กลัวแล้วแต่เขา
ตักเอา
นี่ไปก่อน
ตัก
อันนี้มันเผ็ดอ่านี่มันอันนี้แห้งเลยนะแห้งเด้อ
โอ้ยใจก็เรียกแล้วว่ะ
เอาดีมาหน่อยลุงมันจาง นี่ใส่พริกหน่อย
หัวหน้า หัวหน้าอยู่ให้เป็นเชฟ ประจำช่อง
ซอสเซนัน
เอาดีมาหน่อยเผ็ดหน่อย
จะใครที่เหลือแล้วนะ
นี่ จะใครซอยในที่ห้าแซมเป็นนักลำมาใส่เสี่ยงได้
ใส่ต้มปลาใส่ต้มแกงก็มาใส่ซอย
นี่ ตุน
เป็นหยัง
นี่
เปิดเอาฝาเมื่อก็ต้ม
เดีย
ฝาหน่อยนี่ดีมันนี่
อ๋อ
นี่ขมเนี่ย
นิ่มสู้นิ่มสู้
นี่มันเพี้ยอันนี้แบบดี
เนาะ
นี่จะออกขมหน่อยเนี่ย ขมออกล้ำออกหวานจะขมลงไป
ไทยไทยโชว์ไม่เท่า
เอาก่อน เท่าไหร่ต้องอ่ะ หมาเลย ลูกจักเหรอ ใครที่ไม่เท่าสมต้องอ่ะ
ส่งอันเกือบมาหลังละ
เดี๋ยว
เกือบตุ้มผ้าข้างหลังนะ
หลาน ฝากเขาไว้ห้องแล้ว
โทรมาเหรออ๋อมา
ให้มาหน่อยมีแค่หมด
ตั้งใจบากนะ พักผ่อนเนี่ย
ที่ไหนนี่กะปิเอามาจิ้มน่ะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแน่เนี่ย
ยำลำ ไก่ไก่ปีกมาอยู่บ้านแล้วนะ
ฮะ
ไก่ปีกมาอยู่บ้าน
แม่แม่
มาแล้ว
โทษนะครับ
ก็ไปไหน
มือนิ่งพอนะครับ
น้อยวะ
ใกล้เคียงแล้ว
ไก่แข็ง เกลือน้อยบ่
เกลือนะจางเกลือเนาะจำหน่อยเกลือดีกว่าเนาะน้ำปลาใส่ด้วย
นี่ยามากับพี่มาไม่น่ะถามยา
ใส่ไปเถอะ
อ๋อ นี่ทำหน่อยเนาะ
อ่าใส่เลย
น้ำขม
เอาไข่มาเผ็ดก็คนพริกไข่มาเผ็ดก็คนพริกเอา
นิ่มหน่อยเนาะ
ใส่รส
มันขมหวานเนี่ย พริกพอแล้วบ่
พริกเดียว
สักหน่อยบ่
มัน
แต่มักเผ็ดหมดละ
มาเผ็ดก็ใส่เลย
มักเผ็ดหมดละ
อืม เดี๋ยวเกลือหนึ่งตัดคนเดียว
เกลือ
โอ้มาหันตะกร้าไม่ได้เป๊ะไปสักคนตัวก็หากะปิป๊าป๊ามีไหนนี่
นั่น โอเค คนหนึ่งรอบ
รอบนี้ให้โอเคละ
พอดีแล้ว เดี๋ยวแท่ง เดี๋ยวไปแท่งกัน
แบบนี้ เข้า
เดี๋ยวไปแท่งหัวเจอให้ครอบครัว
เรือจีบไปแหว่เชียงใหม่เพื่อนก่อน
นี่ ละ
ถ้ามีกะปิใส่เลย
เอาเนาะ
เดี๋ยวเขาเติมมาคนเดียว
โอเคก่อน
กลางๆละ
โอเคก่อน โอเคแล้วนะ
กลางๆละกลางๆละ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะล่ำแบบนี้ไปมันจะ
เดี๋ยวเขาปรุงคนเดียวนะ
แม่นแม่น เดี๋ยวถ้าถ้า มักเผ็ดมักเค็มเนี่ยเขาก็ว่ากันกำ นี่เดี๋ยวไข่มักเผ็ดก็แห้งคนเดียวถ้าไข่มักเค็มก็แห้งคนเดียว
อืม
นี่มันเขาจะล่ำไปละ
เรียบร้อยแล้ว
ใส่ลำหลังเนี่ย ใส่หูตัวใหญ่ตัวก็กองแก่ง
ไอ้กำลังลงป่ะ ลงข่าว
ลงช่องลงช่อง
อันนี้อย่าไปเป็นปอกวัวหลับกิน กลมกล่อมเออ
มันแบบนี้มันไหลมันมันก็ไม่ได้พอละ
เด้
โอเคเนาะ
พร้อมเสิร์ฟแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้ว
โอเคแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้ว
ได้
มา
ปวดหุ่นเกะกะ
มาเสิร์ฟเลย
โอ้ยมาเอาของคนเท่าไปก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยำซ่ายำซ่า
ฮะซ่า
เดี๋ยวก่อนยำซ่าก่อนเดี๋ยวยำซ่าก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้งซ่าเออนี่ซ่าครับนี่สูตร
อ่าซ่า
ยามันขอจะไม่พ้นไปก่อนว่ะ
สูตรซ่าเดียว
ไปมันได้สิ
ซ่าต่อ
มันอุ้มได้ไปไม่ได้เนี่ยคนหลายคน
ไป
นี่อันนี้จะซ่าต่อนะครับ
ซ่าครับนี่ซ่า
ซอยเรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่ครับนี่ดีครับ
เด้อ
ไปมือไหนแคบอ่ะ
ใส่บอกพอดี
วันนี้เราฟังเสียงแม่
เพราะ ผมมักผม
จำลำจำลำ
นี่พริก
ดาราหมูหมูเป็นดารา
พริก พริกพริก
เราเป็นระเบียบเรื่องเขาเรียกใช่หรอ
อะไรอย่าง บะเพ็ดครับ
เดินผงแล้วพี่
อันนี้ของ
มันเผ็ด
นั่นนี่เปิดยังได้หนังเลย
หน้าของคนเผ็ดเออของคนเผ็ดวะ
ของคนเฒ่าเมื่อคนเฒ่าไปก่อน
มันเผ็ด
โอ้ผมตักกันนะ
ตักเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เนาะ ชูรส
เปาะเออเปาะว่ะ
คาดคาดมาได้อะเนี่ย
คนน่ะมันมาใหญ่นะมันว่า
ฮะ
นะ
ผมชูรสนี่คาดมาได้เลย
หั่นได้นี่เกลือเกลือใช้หน่อย โอเค
โอเค
นี่เลือดครับ
นี่น้ำหวานน้ำหวาน
ครับความหวานของเขาตักนะ
เกี๊ยวบูบอย
เราอ่ะที่เขาเป็นเชื่อ
นี่บูบอย หวานกลมกล่อม
ก็มันจะมีที่นะผมเขาจะทำเลยว่ะ เขาอยู่ที่บอกว่า
มันเอาห้องมาแล้วเนาะ
นี่คือว่าเขานี่คือว่าเขากินน้ำสดมัน
เดี๋ยว เฮ้ย ยะ
ได้ครับปิดก้อนครับ
สุดยอดเอาแต่น้ำเนาะ
แต่น้ำมัน
เยอะอันนั้นเอาไว้ใส่ลาบริมมัน
เอาแล้วเนอะ นี่เอาแล้วเนอะ
เดี๋ยว
สโลเนอะ
ใครต้องเติมเห็นสักเห็นสักจอกกันนะ
ต้องสักจอก
คนละสูตรแล้วเนี่ย
นี่ซานี่บอก
ซ่า
นี่บอกมะขม
หมูอันใดพ่อได้
อันนี้ของเท่า
เนี่ยนี่ของ
เท่า
ตักนี่แบบเพชรนี่ปอหายถ้วยแล้วนะ
อันนี้อันแรก
มามักแบบเพชรนะเอาให้ปอก่อน ตักดิบอ่ะ
เยอะ
นี่ซาซา ซาสดๆใจน้ำตกนะ
ซ่าเหนือซ่าเมือง
ซานี่มันจะรสชาติเป็นอย่าง
ไม่ได้ใส่ข้าวคั่วแบบอีสาน
เยอะมันใส่
อืมใส่
มันใจอันซาซาข้าวคั่วดีกว่า ว่าซากล้วย
นี่ก้อยเนาะ
อืมกล้วยนี่เป็นซาแบบเนื้อ ซาสดสด
อืม นี่ข้าวคั่ว
บอกว่าเขาบอกเขาบอกเห็นว่ากินข้าวไปลงนี่เขาบอกว่าล่ะ
บอกแล้วครับ
ไอ้หมูแล้วนะ
ใหญ่ไม่กินบอกว่ากินก็ได้
บอกบอกบอกแม่ละบอกแม่
นี่ไง
เจ้าควายจ๋าลงน่ะ
เดี๋ยว
โอ้ขึ้นละ
หมดแล้วค่ะภาพแล้วเฮ้ย
ปากกาหอม นี่อันอันอันนี้ว่าเดทแล้วนะ เจอนี่อันนี้เด็ดกว่า หน้ามันอเมริกา
ชิม
เอ็ม
นี่ชิม
เป็นไงบ้าง หืม
จากที่
เติม
ยายเดาเพชรเนาะ
โอ้ตามใจหมูเตอะอย่างเงี้ยนะ
เฮ้ย
จิ้มก่อนจิ้มก่อน
ไฟพี่น้องมัน
เอากลางเอากลางกลางก่อน
เอากลางกลางเบาเพชร โอเคน้อยเนาะ
จางว่ะ
โอเคน้อยเนาะจางเกลือนะน้ำปลามีละ
เกลือ เกลือเกลือ
เกลือมาล้ำต้องน้ำปลา
จ้ะ
แต่น้ำปลาไม่หนอกของเราละ
เดี๋ยวมา
แต่เขาแต่ชานี่เขามาเพชรเอาที่มัน
มันเป็นน้ำปลาไหมครับ
น้ำปลามันก็
เขาไปนอกมันอ่ะ
แต่มัน ผมล้ำ
มาถึงเด้อมาถึงเด้อเว้ย อย่าอูมามิ
คุมตรงนี้น้ำปลาหน่อยนี่แสบละถ้าน้ำปลาหน่อยแสบละแต่ผมนี่พอก่อนเดี๋ยวเทศมาเดี๋ยวว่า
อืมเอา
ลงลงน้ำปลาลง น้ำปลาลง
น้ำปลาไม่ติดยาป่ะ
ฮะมีไหนมีนอกมีไหน
ขอไปหนอกปุ่นวะ
มีนอกมีนอก
ไปไอ้ลงเลยกี่รู้
มาแล้วมาแล้ว
นี่ป่ะแม่เก็บเลยใช่ป่ะ
เฮ้ยมาเกมนะเจอ
จางหน่อย
ตีไทยทำไอ้
โอ้ยโหลละผาเขาเหรอ
อย่า
ผากำหลานในตู้เย็น
เอาคนก่อนคนก่อนคนก่อน
ไอ้หมู พักพักอยู่ในตู้เขาออกอ่ะโหลสอออกเหรอ
กลับมาสวดอ่ะเราลงพากลับมา
จะเอาไปจก
เอาอย่างไปเลย
จะเอาไปจกไปจก
ไปเลย
แล้วเอาอันนี้ไปหุ้นเฉย จะซัวน่ะ
โอ้ย
เอาแล้วเหรอ
ครับถ้าถึงมีลูกผมล้ำก็กลัวเมาแน่
พอแล้ว
มีลูกผมหลอมนะ
เออจิ้มจิ้มจิ้ม
ครับชิมครับเอาชิมชิมเอา
จิ้มจิ้ม
ชิมก่อน
เออไอ้ไปเถอะ
ถูกสิไปนอนจะอุ้ยแล้ววะเนี่ย
ชิมเลยชิมเลย
ยาสูงมาเอาอัน เอาอันนั้นไม่บอกอ่ะ
เอาเนี่ย
ไก่นึ่งกัน
เอาหลับเอา
โอเค
บ่โคเดี๋ยวว่าน่ะเออโค
โอเคเนาะ ถ้ามาขุมแห้งเนาะ โอเคละ
ไปแทงคนเดียว
เผ็ดเค็มได้แล้ว
ไอ้หลงเดี๋ยวก่อนเอาละเอาไก่นี่
ไปแทงคนเดียว
โอเคเนาะ
โคมได้ที่หลัง
ถ้ามาขมเอาดีเลย นี่โอเคละได้ละขออีกจับ
ออกเพชรหน่อยออกเพชรหน่อย
เผ็ดแล้วก็
เอาห้าก่อนกำลังจะคั่ว
แต่บักเค็มนะ อีหมกจับแล้วเนี่ยแต่ถ้า
ทำมากกว่าเนี่ยใส่เดี๋ยว
เออมันมันหวาน
ใส่ละหวานละ ได้เหรอ
อืมยัง
ได้เหรอจับละ
อ๋อลองเหรอ
จิ้มหลายอย่างแล้วมั้ย
ถ้าจะขึ้นดีต้องอันนี้ นี่มันจะหุ่นรสชาติของมัน
อืม
จิ้มเข้าจิ้มสั่งนะ
พอละ
โอเค
พอละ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 
แล้ว
หวานดีละหวานดีละ
ผมน้อยๆเผ็ดเค็มน้อย
เดี๋ยว เดี๋ยวหน้ามันเข้าเนื้อแล้วมันจะหวานพอดีเลย
ๆก็จับดีเนี่ย
อืม
เปิดร้านขายลาบนะ ลาบไก่นะ
อืม
ที่ไว้ลาบไก่เดี๋ยวหน้าลาบไก่สักหัวหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลาบโชว์
ลาบไก่เนี่ยจะโชว์ฝีมือพอ
อ้าวเผ็ดหน่อยเนอะ
เผ็ดอยู่
เอาเอาเผ็ดหน่อยเนอะ
จับจับอยู่ แต่ลาบแซ่บ
โอ้ กินกินกินกับเหล้านี่พอดีอะ
เอาอย่า
หม้อใส่ปลา
โอ้หม้อใส่ปลาก
ระมังก็ได้ไอ้เนี้ยก็ได้
โอเคเรียบร้อย
กระซ้อนนี่ก็ได้ลูกเนี่ยกระซ้อนเนี่ยกระซ้อน
นี่
พี่จะล้างใส่อ่ะ
นี่นี่ย
นั่นแหละ
ยำเพี้ย ลูกเพี้ยเหรอ
ำไข่มะขมก่อนเดี๋ยว กับคนเดียวเขา
อุ้ยอุ้ยหาอุ้ยหา
อืม
นี่
จำ
เดี๋ยวมาก็เอาไปใส่
จำหน้าไว้เนอะพ่อครัว ชัยการเนี่ยวันหน้าวันหน้าอย่าดัง
การครับ น่าดังแน่ เดี๋ยว
ถ้า
เดี๋ยวอันนี้ผมใช้เดี๋ยว
ถ้าบอกไปเป็นนักร้องก่อนนะ
โอ้ถ้าเป็นนักร้อง
เพื่อ
นี่น้ำซุปมัน
โอ้มาถ่ายหูมันมาได้กินแล้วเว้ยวันนี้
ที่ต่อยไอ้หัว
จะใครอุ่มมีใช่ป่าต้มยี่ไรนี่
ฮะใครมี
ป่าต้มฮะปล่อยลงมาน้ำส้มสิกะ
ผมครับเดี๋ยวนี้
ตัวขอลูกก่อนเดี๋ยวก็มาถ่ายไหมไอ้ซ้อนจะใครก่อน
ถ่ายละเดี๋ยวแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เอาละ
ดีออกไปแล้ว
นี่ ซุปน้ำขมๆนมแข็งๆอ๋อ
เดี๋ยว บ้านเรายังไม่ค่อยมีแป้งนมอะ
แป้งนมมีเลือกบ้านเฮา
มักขนาดแป้งนมอะ
มีฝางก็รู้
ได้
โอ้แป้งนม
เดี๋ยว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  โอ้ย
นี่ก็
สุดเด็ดสุดเด็ด
ลูกเก๋า
โอเค
ลองพอ
เรียบร้อย ก็พอทีมกัน ดูได้ อืม
เออมาเถียงก่อนของเนี้ย
โอ้ยขมหวาน ขมหวานนัวนัว
นี่พิเศษพิเศษพิเศษ
อันนี้ครับ มักเผ็ดต้องใส่พริกกันหน่อย
ใช่ป่ะ
ใส่ด้วยใส่ด้วย
พิเศษถ้วยเนาะ
ใส่พริกกันหน่อยอืม มันเจอเพี้ยไปแล้ว
ผมอย่าบอกใคร
ขมหวานขมหวาน พอละพอละ เดี๋ยวจะล่ำ โอ้ยแซ่บ
โอ้แล้วยังไงเนี่ยจะใครบะหมี่แล้วมึงอย่าเอาป่ามาแล้วจะยังไง
ยาไปเถอะ
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยว
นี่หลังนี่อ่ะ ต้นนี้ว่ะยะ
ไอ้หมูขอไปเอาหมอหลังบ้านเนี่ย
ไปเลยโอเคเรียบร้อย
แล้วกินแล้วเนี่ย
ไปไป
เอาเอาหลับไปสู่กันแล้วกันนี่
ก็ไปยังไงสู้
อ๋อว่าสู่เลยเดี๋ยวเอาห้องมาด้วย
เอาจะใครมาก่อนไหนได้